เหมือนมันเป็นสีชุดเดียวกัน มันเป็นสีจากถาดเดียวกัน มันลงไปด้วยวิธีเดียวกันดังนั้นเนี่ยมันจะไม่โดดจากกันมาก นะการเว้นขาวๆนี่คือการปาดเร็วๆแต่สิ่งที่มันได้คือมันเหมือนแบบเสื้อเด็กมันเป็น handmade อะไรเงี้ย มันก็จะเหมาะกับอารมณ์ประเภทแบบอย่างเงี้ยฮะ อันนี้คือเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่ก็สำคัญนะ ต่อมานะครับ background เสร็จนะ background เสร็จอย่าไปใช้สี background ไปลงที่อื่นนะบางคนนี่เสียดายสีนะ ไปลง ไม่ได้นะไม่ได้ background คือส่วน background นะ ตรงนี้ก็เช็ดทิ้งไปเลยก็ได้ บางคนเอาไปลงนะผมก็งงว่าไอ้ตรงนั้นที่คุณลงเนี่ยมันเป็น background หรือว่าเป็น
ลูกประหยัดค่ะ เสียดาย
ประหยัดกับเรื่องอื่นนะพี่ <laughs> ผมเห็นกินไม่เห็นประหยัดกันเลย
อย่าเอ็ดไป อย่าเอ็ดไป